อืมสวัสดีจ้านักเรียน วันนี้ครูก็จะพาไปเข้าค่ายนะจ๊ะ ให้นักเรียนเตรียมของให้พกให้ให้ครบนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเคค่ะครู
โอเคค่ะ
นี่ทไวไลท์
หือ
เราเห็นรถตรงนั้นน่ะ เราชวนเพื่อนๆไปนอนไหม
โอเค
เธอก่อไฟเลยนะทไวไลท์ฉันง่วงอ่ะ
โอเค โอเค
ฉันจะไปนอน
โอเค ดิฉันไปก่อไฟเอง
อ้าว เอารถมาทางนี้สิ
อ้าวเดี๋ยวฉันขับรถไปนะ
หวายหัวอ้าคุณครูหางหลุดครูหัวหลุด
ยังเลยยาคือ หายาคือใส่ ยาออไปใส่ว่างหัน นั่นล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้
ไปทั้งไปกระป๋องทีละ
จ้ะ
อืม
ผู้สิดับไฟสิดิ
อ่ะเอาไปก่อไฟตรงนี้ตรงนี้
อืมตรงนี้
แล้วเปิดไฟไว้เห็นไหมแล้วก็ปิดไหม
มันไม่เห็นเป็น
นอนดีกว่า
โอ้ยเท่านี้
อ้าวเด็กๆพร้อมไหมจ้างั้นก็เตรียมตัวกันได้เลย
อืมบ้าแต่แท้
ค่ะ
เปิดไฟฟ้าไว้ว่าปิดเลย
นี่แมรี่มานอนด้วยกันสิ ได้เลย
นี่ ที่บ้า
เรนโบว์แดน
ไฟกำลังอบอุ่นค่ะครู
นอนด้วยนอนด้วย นอนด้วย อ้าวเพื่อนๆไปนอนกันหมดทำทำไมเธอไวไลท์ เธอมันอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไม่อยากค่ะ
มันจะมาก่อไฟหาเลย
เราจะมาก่อไฟค่ะ
เอากาวติดไว้มันสิอยู่เลยนี่นี่
อืม
แต่บ่มีกาว ก่อไฟได้ยังเนี่ยทไวไลท์
อ่ะกำลังใช้เขานะยา
โอ้ย ยาอะไร
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอเค เฮ้ยอุ่นสักทีไปหาของกิน
โอเค ไปกันนะ
ครูก็เริ่มง่วงเหมือนกันครูขอนอนบนนี้นะออกสิ ทไวไลท์ ฉันฉันเห็นหอยตรงเนี้ยกินได้เปล่าเอามาปิ้ง
กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
อ้าวแล้วจะเอาอะไรไปกินอ่ะ
ก็กำลังหาให้ไง
ไม่มีอะไรกินเลย
กำลังหาอะไร หอย หอยกินไม่ได้มันตายเบื่อนะ
โอ้ย เธอก็รีบไปหาของมาฉันหิว
ฉันกำลังหาอยู่เนี่ย
มีน้ำให้ฉันไหม ฉันอยากเล่นน้ำ หางฉันมันแห้งหมดแล้ว
ลำธารอยู่นู่นนู่น
แล้วบอกลำธารอยู่นู่นนู่นฟอเตอร์ชัยรีบไปสิ
ลำธารอยู่นู่นฟอเตอร์ชารีไปสิ
โอเคโทยเลยแต่ตอนนี้ต้องมีคนมาอุ้มฉัน งั้น งั้น เราขออุ้มนะ เอาแล้วน้ำอยู่ไหนวะ
เอ้าก็อยู่ตรงนู้น
น้ำตรงนี้หรือเปล่า
เออ
เอ้ย หางเกือบแห้งแล้วเนี่ยขอบคุณมากนะ เรนโบว์แดน ไม่เป็นไร
อ่ะ
มาเร็ว
อ่ะอาหารกิน
เดี๋ยวมันอะไรอ่ะเธอ เธอไปหาอะไรมาให้ฉันกิน
ก็กระดาษไง
นี่แน่
อ่ะ
ไม่ ฉันจะ
ย่า
ฉันจะกินอย่างอื่น ฉันจะกินอย่างไม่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 
แล้วก็โดนไฟลวก
เละไม่อร่อยซะเลย
ยังไม่ปรุง
เอาก็ไปปรุงสิอ้าวฉันหิวแล้ว ฉันหิวแล้ว
ครูคะพาเลนมาเดินไปหาโรงพยาบาลนะคะ
ครูหลับแล้วจ้ะ
อ้าวเดี๋ยวฉันไปเอาเครื่องปรุงอยู่ในรถนะ
ก็ฉันหิวเธอจะมาฉันเข้าโรงพยาบาลได้ไงฉันไม่ได้ป่วยนะ
อ้อย อ่ะปรุงแล้วกิน
เบื่อ
เอา
อาหารฝีมือเธอไม่อร่อยเลยอะ
หอยแครง
ทไวไลท์
หืมเฮ้ยดึกๆมาแล้ว
อะไรอ่ะ
หอย
เธอว่าอะไรนะหอยเด็กๆ
หมายถึงเอาไปต้มเอาไปต้มเอ๊ะเอาไปทอด
โอ้ย
โรยชีสลงไปอ่ะร้อน
ห้ามพูดพีห้ามพูดอีสานเออห้ามห้ามพูดภาษาอีสานนะจ๊ะเพราะว่าเรากำลังทำละครเออฮัลโหลทุกคนเราคือเรนโบว์แดนวิววิวเรนโบว์แดนวิวหิวแอปเปิลแล้วแฮะอ้าวสวัสดีแอปเปิลแจ็คสวัสดีเรนโบว์แดชสวัสดีทไวไลท์
สวัสดีทำอะไร
สวัสดีแอปเปิลแจ็ค
สวัสดีคุณแขก
นั่นซื้อของทำไมขาฉันดำๆแบบนี้นะเนี่ยไม่มีคนมาขัดให้เลย
ก็ไปไปลงลำ
มีแอปเปิลให้ฉันไหม
ก็อยู่นู่นอยู่ใกล้ๆลำธารน่ะ
อุ้ยฉันจะกินแอปเปิล
ก็ปีนไปเอาสิเธอมีปีกไง
ยำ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 ไหวไม่ขอนอนก่อนนะ
เดี๋ยวฉันไปหาหอยมาให้
ใครก็ได้ไปซื้อเพชรพลอยให้ฉันที
ฮะ
ฉันอยากได้เพชรพลอยอุ้ยหอยมันคือเพชรพลอยนี่หว่าขอ
หอย
อ้าวทำอะไรกันอยู่หวัดดีแมรี่ เออหวัดดีเทเลนโบแดดหวัดดีแมรี่
สวัสดีแมรี่
หวัดดีจ้าทเวไร วันนี้มีอะไรกินบ้างเอ่ย
มีสิ ต้อง เธอต้องไปเอาหอย
เธอหยิบกินได้เลยนะ ไม่ต้องไปใช้เพื่อนทเวไลท์เธอหยิบกินได้เลยนะแมรี่ เพราะเธอคือเด็กใหม่ของฉัน เรากินเยอะๆจะได้อ้วนๆยำยำยำ
นี่เธอไปหาหอยใหญ่ๆมาให้ฉันหน่อยนะ หาหอยอยู่ตรงนู่น
อร่อยมากเลย เธอไม่ต้องมาใช้ฉันหรอก เธอนั่นแหละไป
ฉันไปเอาเพชรพลอยของไอ้นี่มาก่อน เดี๋ยวนะ
งั้นวิว
ว้าว
ฉันต้อง ฉันต้องดูหอยอย่างดี เพราะว่านี่คือเพชรพลอยของฉัน ทำไมมันดำขนาดนี้นะวะนี่ เธอทวายอะไร เธอเอาหอยไปล้างเลยนี่
นี่คือได้หอยแล้ว
เธอ ถ้าไม่เธอไม่เอากลับมา พลังเพชรพลอย
ยา ฉันก็มีพลังนะ
พลังอะไร
อ่ะพลังอะไรปุ๊บ ทำไม่ได้ ว้าวขัดขัด
ทุกคนทำไมอะไรพลังอะไรคะช่วยคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะคะ
อย่าลืมของแม่นะคะ
แลนโบแดนช่วยด้วย เขาเอาหอยฉันไป งั้น เดี๋ยวจัดการให้
อ้าว
อ่ะเรลตี้ที่รักน้ำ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  อุ๊ยกินทำไมวะ อืม
อ่ะเพชรพลอยสวยสวยก็มีนะนะเนี่ย
ไม่ต้องมาแอบเอาของฉันเลยนะ ฉันจะเฝ้าตรงนี้
เฮ้ย พูดจริงก็อย่าเล่นแบบนี้วะ
คุณครูมีคนแปลกหน้าแอบเข้ามาดูสิ หางกับหัวไปทางไหน สวัสดีเด็กๆ มันไปแล้วไปแล้ว เพราะมันไม่ได้เขาไม่ได้เข้าเรื่องนี้วะ ไหว สำหรับละครเรื่องนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายเรนโบว์แดนบ๊ายบายสิ
บาย
บ๊ายบา ย นี่แน่ทำไมไล่
อ่ะ